สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสกลนคร ดี แอล พี ดับเบิลยู ข่าวประจำสัปดาห์ พบกับดิฉันนางสาวบุญธริกาพิรมกิจ เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรก วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนครพร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมการประชุมประจำเดือนกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบออนไลน์ผ่านช่องทาง Zoom Meeting โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในการประชุม เพื่อหารือข้อราชการ และกำหนดแนวทางในการปฏิบัติงานร่วมกัน ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมคณะทำงาน ได้พิจารณา ตรวจประเมินสถานศึกษาที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สี่ แห่งดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนบ้านทางขว้างเหนือ เก้าศูนย์เก้า กรป กลางอุปถัมภ์ สอง โรงเรียนบ้านวังปลาเสื่อม สาม โรงเรียนน้ำพุงจัดระเบียบวิทยา สี่ โรงเรียนบ้านสะพานสาม ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้ นางสาวภัทรมนชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมตรวจประเมินสถานประกอบกิจการมุมนมแม่ต้นแบบ ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร จำนวน สอง แห่งดังนี้ หนึ่ง บริษัทอีสานแอโกรอินดัสทรีจำกัดมหาชน สาขาสกลนคร และ สอง บริษัทอีสานพัฒนาอุตสาหกรรมปาล์มจำกัด เพื่อคัดเลือกให้เป็นตัวแทนระดับจังหวัดและส่งเข้าประกวดในระดับเขตต่อไป ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมคณะทำงาน ตรวจประเมินพิจารณาสถานศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ห้า แห่งดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนนายอวัฒนา สอง โรงเรียนบ้านโคกตาดทอง สาม โรงเรียนบ้านกลางนาเดือ สี่ โรงเรียนบ้านหนองลาดวิทยาคาร และ ห้า โรงเรียนบ้านหนองท่วมท่ากระดัน ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร จากนั้น นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางอุดมรัตน์ผู้ทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมเจ้าหน้าที่ ตรวจสอบสภาพการจ้างและสภาพการทำงานสถานประกอบกิจการในจังหวัดสกลนครจำนวน สาม แห่ง ผลปรากฏว่า ปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน เรื่องข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน วันลาคลอด และชั่วโมงในการทำงาน ซึ่งพนักงานตรวจแรงงานจะได้ดำเนินการออกคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายต่อไป วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวพรสิริศรีพรหมนิติกรปฏิบัติการ จัดโครงการส่งเสริมสวัสดิการแรงงานแบบยืดหยุ่นประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับสวัสดิการแรงงานแบบยืดหยุ่นให้แก่นายจ้าง ลูกจ้าง นำไปใช้ให้สอดคล้องกับความต้องการของสถานประกอบกิจการ โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน ห้าสิบ คน ณ สหกรณ์โคนมวาริชภูมิ จำกัด อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้ นางอุดมรัตน์ผู้ทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมประชุมชี้แจงแนวทาง การรณรงค์ Safe Life ร่วมก้าวไปกับกองความปลอดภัยแรงงาน แคมเปญ สามจ หนึ่งป และ สามต เพื่อลดสถิติการประสบอันตรายผ่านระบบวิทัศน์ทางไกล Zoom Meeting โดยมีนายสมพศกวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในการประชุม จากนั้น นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้ นางสาวสุภารัตน์สำริดริน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการรับคำร้อง นางสาวยวนใจนนท์สเกตกับพวกรวม เก้า คน ยื่นคำร้องกรณี นายจ้างประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้าง ค้างจ่ายค่าจ้างของการทำงาน วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ลูกจ้างปฏิบัติงานก่อสร้าง อาคาร ณ ตำบลห้วยยาง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร พนักงานตรวจแรงงานจะได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป ต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมคณะทำงาน ได้พิจารณาตรวจประเมินสถานศึกษาที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี พศ สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หก แห่งดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองมะเกลือ สอง โรงเรียนโพนงามโคกวิทยาคาร สาม โรงเรียนบ้านน้ำพุคุรุราชสงเคราะห์ สี่ โรงเรียนบ้านดงหลวง ห้า โรงเรียนบ้านวังโพน และ หก โรงเรียนบ้านกุศกอย ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนครพร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมคณะทำงานทบทวนและจัดทำแผนปฏิบัติการด้านแรงงานจังหวัดสกลนคร โดยนายชูศักดิ์รู้ยิ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานการประชุม ณ ห้องสุขเกษม เทศบาลนครสกลนคร ชั้นห้า ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนครพร้อมเจ้าหน้าที่ ประชุมประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามแผนการดำเนินงาน และจัดเตรียมข้อมูลประเด็นการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร จากนั้น นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนครพร้อมเจ้าหน้าที่ จัดอบรมโครงการส่งเสริมสวัสดิการแรงงานสูงอายุ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีสถานประกอบกิจการเข้าร่วมอบรมจำนวน ยี่สิบเอ็ด แห่ง ห้าสิบเอ็ด คน ผ่านระบบ Google Meet ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นายวุฒิพงษ์สมนา เจ้าพนักงานแรงงาน ร่วมตรวจบูรณาการกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสกลนคร พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสกลนคร ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสกลนคร และกอรมน เข้าตรวจสถานประกอบกิจการเพื่อป้องกันปัญหาใช้แรงงานบังคับและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานในจังหวัดสกลนครจำนวน ห้า แห่ง ลูกจ้าง สิบแปด คน เพื่อเป็นการขับเคลื่อนกลไกเชิงนโยบายในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้ นางอุดมรัตน์ผู้ทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ให้คำปรึกษากฎหมายคุ้มครองแรงงานแก่ลูกจ้างในเบื้องต้น กรณีนายจ้างไม่จ่ายค่าจ้าง ลูกจ้างเข้าใจข้อกฎหมายเป็นอย่างดีแล้ว และจะได้รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อนำมายื่นคำร้องตามสิทธิต่อไป ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้ นางอุดมรัตน์ผู้ทองนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รับคำร้องกรณีนายจ้างไม่จ่ายค่าจ้างในวันลาป่วย พนักงานตรวจแรงงานรับคำร้องแล้วจักได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป จากนั้น นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนครพร้อมคณะทำงาน ได้พิจารณาตรวจประเมินสถานศึกษาที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ห้า แห่งดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนชุมชนเชียงเครือราชรังสรรค์ สอง โรงเรียนบ้านอุนดง สาม กศน.อำเภอพันนานิคม สี่ โรงเรียนบ้านหนองผือ และ ห้า โรงเรียนพลงามศึกษา ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้ นางสาวภัทรมนชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ประชุมคณะทำงานเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดระดับพื้นที่จังหวัดสกลนคร ครั้งที่ สี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายวีระฤกษ์วานิชกุล ปลัดจังหวัดสกลนครเป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมเทพรังสี ชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดสกลนคร ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ดำเนินการประชุมคณะกรรมการตรวจรับพัสดุและผู้ควบคุมงานโครงการงานซ่อมแซมถนนภายในสำนักงานของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร โดยวิธีคัดเลือกครั้งที่ สองทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยดำเนินการตรวจรับงานจ้างในงวดงานที่ หนึ่ง สอง และ สาม พบว่าการดำเนินการก่อสร้างดังกล่าวเป็นไปตามรูปแบบและรายการที่กำหนด และหน่วยงานจะได้ดำเนินการเบิกจ่ายเงินให้แก่ผู้รับจ้างต่อไป ช่วงสร้างการรับรู้จำนวนทั้งหมด เก้า เรื่อง มีผู้รับรู้ทั้งหมด แปดพันแปดสิบสี่ คน ทางไลน์ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ทางเฟซ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ คน ทางเว็บไซต์ เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด คน ค่ะ สำหรับวันนี้รายการของพวกเราก็ได้หมดเวลาลงไปแล้ว สามารถติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ย้อนหลังได้ที่ คนสำราญงานสำลิดผลประชาชนพึงพอใจระเบ้อ